สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ท้าทายความคิดของเรามากๆเลยมาคุยกัน
ค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะวันนี้
คือเรื่องมุมมองของพระพุทธศาสนาต่อเรื่องวรรณะ แล้วก็ความเท่าเทียมนะครับ โดยเราจะเน้นไปที่พระสูตรสำคัญเลยคืออัสสลายนสูตรเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีข้อมูลเสริมจากแหล่งอื่นๆ มาประกอบให้ภาพมันชัดขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นประเด็นที่เอ่อสำคัญมากเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นจุดยืนที่โดดเด่นของพระพุทธศาสนา ท่ามกลางความเชื่อเดิมๆในสังคมอินเดียสมัยนั้นเลย
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงท้าทายระบบวรรณะ ที่แบบเชื่อกันว่าแบ่งแยกคนตามชาติกำเนิดอย่างเข้มแข็งมากในยุคนั้นนะครับ ได้อย่างไง
อืม
แล้วคำสอนเหล่านี้มันยังมีความหมายกับเราหรือชวนให้เราคิดอะไรได้บ้างในปัจจุบันนี้ เอาล่ะครับ งั้นเราลองมาค่อยๆ แกะประเด็นนี้กันไปนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะลงลึกในตัวพระสูตร อาจจะต้องขอปูพื้นเรื่องระบบวรรณะในอินเดียสมัยพุทธกาลสักนิดนึงก่อนนะคะ
ดีเลยครับ จะได้เห็นภาพชัด
ค่ะ คือเพื่อให้เห็นว่าพระพุทธองค์ทรงกำลังโต้แย้งกับอะไรอยู่ ระบบวรรณะสี่ที่เรารู้จักกันดีก็คือพราหมณ์ ซึ่งถือเป็นนักบวชผู้ศึกษาคัมภีร์
ๆ ครับ
กษัตริย์คือนักรบผู้ปกครอง แพศย์ก็คือพ่อค้าเกษตรกร แล้วก็ศูทรคือชนชั้นแรงงานผู้รับใช้
ครับผม
วรรณะพวกนี้นะคะ ถูกเชื่ออย่างฝังรากลึกเลยว่า เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ โดยเฉพาะวรรณะพราหมณ์เนี่ยแหละค่ะ ที่เขาอ้างว่าตัวเองประเสริฐสุดบริสุทธิ์สุด
เพราะอะไรนะครับ
เพราะเกิดจากโอษฐ์หรือว่าปากของพระพรหมค่ะ
โห เป็นความเชื่อที่แข็งแรงมากจริง ๆ นะครับ กำหนดโครงสร้างสังคมเลย แต่พระพุทธเจ้ากลับทรงเสนอทัศนะที่แบบต่างออกไปเลย โดยเฉพาะในอัสสลายนสูตรนี้
ถูกต้องค่ะ อัสสลายนสูตรเนี่ยนะคะ เป็นพระสูตรที่บันทึกบทสนทนาที่สำคัญมากๆ อยู่ในมัชฌิมนิกาย มัชฌิมาปนาสัก
ครับ
เป็นการพบกันระหว่างพระพุทธเจ้ากับมานพหนุ่มชื่ออัสสลายนะค่ะ เขาเป็นพราหมณ์ที่เก่งนะคะ ฉลาดได้รับการยอมรับในหมู่พราหมณ์ด้วยกัน
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ถูกส่งมาเพื่อทูลถามแล้วก็โต้แย้งกับพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย ในประเด็นความเชื่อที่ว่าวรรณะพราหมณ์เท่านั้นประเสริฐที่สุด วรรณะอื่นล้วนเลวทราม
โห เหมือนเป็นการดีเบตครั้งสำคัญเลยนะครับเนี่ย ระหว่างความเชื่อเก่ากับคำสอนใหม่ และพระองค์ทรงใช้วิธีการหรือว่าเหตุผลอะไรมาโต้แย้งความเชื่อ เรื่องความบริสุทธิ์โดยกำเนิดของพราหมณ์ล่ะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าติดตามมาก
พระองค์ทรงใช้วิธีการที่น่าทึ่งมากค่ะ คือใช้เหตุผลเชิงประจักษ์ที่เราสังเกตเห็นได้จริงๆ แล้วก็ใช้หลักตรรกะที่แยบคายมากในการโต้ตอบ
ครับ
ประเด็นแรกที่ทรงหยิบยกขึ้นมาเลยนะคะ คือเรื่องกำเนิดทางชีววิทยาค่ะ
กำเนิดทางชีววิทยา
ใช่ค่ะ พระองค์ไม่ได้ปฏิเสธลอยๆนะคะ แต่ทรงตั้งคำถามกลับไปที่อัสลายนะมานพเลยว่า เขาเคยเห็นหรือเคยได้ยินมาบ้างไหม ว่าหญิงพราหมณ์เนี่ยมีลักษณะการตั้งครรภ์การคลอดบุตร หรือการให้น้ำนมบุตรเนี่ยต่างไปจากหญิงวรรณะอื่นๆยังไงบ้าง
อ๋อ เช่น
เช่น ต้องกินอาหารพิเศษกว่า หรือมีกระบวนการคลอดที่ไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าลูกพราหมณ์ต้องดื่มแต่น้ำนมของแม่ที่เป็นพราหมณ์เท่านั้นอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมามาก แล้วก็ชวนให้คิดตามความเป็นจริงเลยนะครับ ซึ่งคำตอบก็คง
ก็คงจะตอบว่าไม่ต่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่มีความแตกต่างเลยในทางชีววิทยา
ใช่เลยค่ะ อัสลายนมานพเองก็จำต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นหญิงวรรณะไหน พราหมณ์กษัตริย์แพทย์หรือสูตร กระบวนการทางธรรมชาติพวกนี้มันเหมือนกันหมด
ครับ
พระพุทธเจ้าก็เลยทรงชี้ให้เห็นข้อสรุปเชิงตรรกะว่า อ้าว เมื่อการเกิดทางร่างกายมันไม่ต่างกัน แล้วจะมาอ้างความประเสริฐความบริสุทธิ์พิเศษที่ติดตัวมาแต่กำเนิดได้ยังไง
จริงด้วยครับ
การอ้างว่าเกิดจากโอษฐ์พระพรหมก็เลยกลายเป็นแค่ความเชื่อที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงทางธรรมชาติไปเลย นี่คือการทลายฐานความเชื่อเรื่องกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ลง ด้วยข้อเท็จจริงที่ เอ่อ ทุกคนปฏิเสธไม่ได้
เหมือนกับใช้ความจริงสากลมาหักล้างความเชื่อเฉพาะกลุ่มเลยนะครับ ส่งแสดงให้เห็นว่าพื้นฐานแล้วมนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกันหมด และมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องกำเนิดทางชีววิทยา
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นคือเรื่องกรรมและการกระทำ
อ๋อ เรื่องกรรม
ใช่ค่ะ พอประเด็นเรื่องชาติกำเนิดถูกชี้ให้เห็นว่าไม่ได้เหนือกว่ากันแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงถามต่อไปในเชิงคุณธรรม แล้วก็ผลของการกระทำ
ครับ
ทรงถามอัสลายนะว่า ถ้าหากพราหมณ์ที่อ้างว่าประเสริฐนักหนาเนี่ย แต่กลับประพฤติชั่วทำทุจริตกรรม เช่นฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดโกหก ดื่มของมึนเมา
ครับ
พอตายไปเขาจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์อย่างที่พวกพราหมณ์อ้างจริงๆเหรอ
อืม
ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าคนวรรณะอื่น แม้แต่สูตรที่ถูกมองว่าต่ำต้อย แต่กลับประพฤติดี ตั้งมั่นในสุจริตธรรม เว้นขาดจากความชั่วทั้งปวงเนี่ย เขาจะต้องไปสู่อบายทุคติ วินิบาตนรกตามที่พราหมณ์เชื่อหรือเปล่า
โอ้โห คำถามนี้ก็จี้ใจดำเรื่องความยุติธรรมทางศีลธรรมเลยนะครับ ถ้าใช้ตรรกะหรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีทั่วไป อัสลายนะมานพก็คงต้องยอมรับอีกว่าการไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือไม่ดี มันควรจะ
ขึ้นอยู่กับการกระทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับความดีความชั่วที่ทำ ไม่ใช่วรรณะที่เกิดมา
ถูกต้องที่สุดค่ะ อัสลายนะก็ยอมรับตามนั้น พระพุทธองค์จึงทรงสรุปหลักการสำคัญเลยว่า คุณค่าและความประเสริฐที่แท้จริงของบุคคลเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดหรือวรรณะ
ครับ
แต่อยู่ที่การกระทำหรือกรรมต่างหาก
กรรมนี่เอง
ใช่ค่ะ ไม่ว่าคนวรรณะไหน ถ้าทำกรรมดี ทั้งทางกาย วาจาใจ ที่เราเรียกว่ากายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ย่อมได้รับผลดีมีโอกาสไปสู่สุคติได้เหมือนกัน แต่ถ้าทำกรรมชั่ว คือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ก็ย่อมได้รับผลร้าย ไปสู่ทุคติได้ไม่ต่างกัน
อืม
หลักแห่งกรรมนี้ก็เลยเป็นกฎสากลที่มีความยุติธรรม เป็นกลาง ไม่ได้ลำเอียงเข้าข้างวรรณะใดวรรณะหนึ่ง ตามที่พราหมณ์พยายามสร้างความเชื่อขึ้นมาเลยค่ะ
เท่ากับว่า พระองค์ทรงพลิกมุมมองเลยนะครับ จากเดิมที่สังคมมองว่าคุณค่ามันถูกกำหนดตายตัวตั้งแต่เกิด เปลี่ยนมาเป็นการเน้นย้ำว่าคุณค่าและผลลัพธ์ในชีวิต มันขึ้นอยู่กับการเลือกกระทำของแต่ละคนในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
นี่คือการให้พลังให้อำนาจกลับคืนมาให้แต่ละคนจริง
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่ประเด็นที่ สาม ซึ่งถือเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมาก แล้วก็แสดงถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ๆ คือเรื่องอะไรครับ
นั่นคือเรื่องความสามารถในการชำระตนให้บริสุทธิ์ หรือศักยภาพในการเข้าถึงความหลุดพ้นค่ะ
อ๋อครับ
พระองค์ทรงถามต่อไปอีกว่า ในดินแดนต่างๆ ที่มีคนหลากหลายวรรณะอยู่ปนๆอันเนี้ย มีแค่พราหมณ์กลุ่มเดียวเหรอที่สามารถฝึกฝนตนเอง ออกบวชหรืออยู่ครองเรือน แล้วสามารถบำเพ็ญคุณธรรม ละเว้นบาปอกุศล เจริญเมตตาหรือแม้กระทั่งเข้าป่าไปบำเพ็ญเพียรทางจิต จนได้ฌานสมาบัติ
ครับ
มีแค่พราหมณ์เท่านั้นเหรอที่ทำได้ หรือว่าคนวรรณะกษัตริย์ แพทย์ สูตร ก็มีความสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน
อัสลายานมานับก็คงต้องยอมรับอีกครั้งตามความเป็นจริงว่าคนวรรณะอื่นก็ทำได้
มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเกิดมาในวรรณะไหน ชาติตระกูลไหนก็ตาม
ครับ
ล้วนมีศักยภาพภายในเหมือนกัน ที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองตามหนทางแห่งไตรสิกขา คือศีล สมาธิและปัญญา
ศีล สมาธิ ปัญญา
ใช่ค่ะ จนสามารถชำระกิเลสบรรลุถึงความบริสุทธิ์สูงสุด คือพระนิพพานได้เท่าเทียมกันหมด ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับวรรณะใดวรรณะหนึ่ง
โห
และเมื่อบุคคลใดบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์แล้วคำว่าชาติหรือสถานะทางสังคมเดิมที่เคยเป็นมาก็หมดความหมายลงโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
ดังคำที่ใช้เรียกว่า ขีนาชาติ คือ สิ้นชาติ สิ้นการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป สถานะทางโลกก็เลยกลายเป็นสิ่งไร้ความหมายไปในที่สุดค่ะ
มีพุทธพจน์ที่สรุปแนวคิดนี้ไว้อย่างคมคายด้วยใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับชาติกำเนิดกับการประพฤติ
มีค่ะ เป็นพุทธพจน์ที่มักจะถูกอ้างถึงบ่อยๆ ในบริบทนี้เลยนะคะ คือ ณจัจจาวัสโลโหติ ณจัจจาโหติพรามโน กัมมุนาวัสโลโหติ กัมมุนาโหติพรามโน
แปลว่าอะไรครับ
ซึ่งแปลความได้ว่า บุคคลไม่ได้เป็นคนเลวเพราะชาติกำเนิด ไม่ได้เป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิด แต่บุคคลเป็นคนเลวเพราะการกระทำเป็นพราหมณ์เพราะการกระทำ
ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ หรืออีกบทหนึ่งที่สั้นๆก็คือ ชาตินาเมสะกึกริสติ ที่อาจจะแปลได้ว่าชาติกำเนิดนั้นจะสำคัญอะไร หรือความประพฤติต่างหากที่สำคัญกว่าชาติกำเนิด
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็ล้วนตอกย้ำว่าแก่นแท้คุณค่าของความเป็นคนมันอยู่ที่การกระทำและคุณธรรมภายใน ไม่ใช่เปลือกนอกหรือสถานะที่สังคมสมมุติขึ้นมา
การใช้เหตุผล หลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็ตรรกะของพระพุทธเจ้านี่ช่างแยบคายลึกซึ้ง แล้วก็เป็นการท้าทายระบบความเชื่อเดิมได้ถึงรากถึงโคนจริง ๆ นะครับ
แล้วนอกจากการโต้แย้งโดยตรงในอัสสลายนสูตรแล้ว พระองค์เคยตรัสสอนเรื่องที่มาของวรรณะในแง่มุมอื่นอีกไหมคะ อย่างที่บางทีเราได้ยินเรื่องในอัคคัญยสูตร
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าอัคคัญยสูตรเนี่ยให้ภาพอีกมุมหนึ่งเลยที่สนับสนุนแนวคิดเรื่องความเสมอภาค แล้วก็หักล้างความเชื่อเรื่องวรรณะโดยกำเนิดจากพระพรหมเหมือนกัน
ในอคัญยสูตรเนี่ยพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่สามเณรสองรูปค่ะ คือวาเสฏฐะและภารทวาชะ ซึ่งเดิมทีเป็นมานพพราหมณ์ แต่ว่าเกิดศรัทธามาขอบวชในพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็เลยทำให้ถูกพวกพราหมณ์ด้วยกันดูหมิ่นเหยียดหยาม ว่าลดตัวลงมาคบค้าสมาคมกับพวกสมณะโล้น ซึ่งเป็นพวกต่ำต้อยกว่าวรรณะพราหมณ์
แล้วพระองค์ทรงอธิบายเพื่อปลอบใจหรือให้ทัศนะยังไงครับ แก่สามเณรทั้งสอง
พระองค์ไม่ได้แค่ปลอบใจนะคะ แต่ทรงแสดงคำสอนที่ลึกซึ้งไปถึงกำเนิดของโลกและสังคมมนุษย์เลย ซึ่งให้ภาพที่ต่างจากคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์แบบสิ้นเชิงเลยค่ะ
โห น่าสนใจครับ
ทรงเล่าถึงยุคสมัยที่โลกกำลังก่อตัวขึ้นใหม่ๆ หลังจากที่เคยพินาศไปในอดีต ในช่วงนั้นสัตว์โลกส่วนใหญ่ที่มาเกิดบนโลกนี้ มาจากการจุติ คือตาย จากพรหมโลกชั้นที่เรียกว่าอาภัสระ
อาภัสระพรหม
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นพรหมที่มีกายทิพย์ มีรัศมีในตัวเอง เหาะเหินได้ กินปีติเป็นอาหาร ในยุคแรกเริ่มนั้น มนุษย์ก็เลยยังไม่มีความแตกต่างทางเพศ ผิวพรรณหรือวรรณะ ทุกคนเสมอภาคกันหมด
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นยังไงครับ จากที่เท่าเทียมกันหมดมาสู่ความแตกต่าง
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งที่เรียกว่างวนดิน หรือรสแห่งแผ่นดินปรากฏขึ้นบนผิวน้ำค่ะ ง้วนดินนี้มีสี มีกลิ่นหอม มีรสหวานอร่อยเหมือนน้ำผึ้งหรือเนยใส
ครับ
ด้วยความอยากรู้อยากลองสัตว์ที่จุติจากพรหมเหล่านั้น ก็เลยใช้นิ้วจิ้มง้วนดินขึ้นมาลองลิ้มรสดู
การลิ้มรสง้วนดินนี่เองที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ใช่เลยค่ะ พอได้ลิ้มรสแอ่งตัณหาเข้าไปแล้ว ความอยากก็เพิ่มพูนขึ้น เริ่มกินง้วนดินกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ผลที่ตามมาคือรัศมีกายที่เคยสว่างไสวก็ดับหายไปฤทธิ์ในการเหาะเหินก็เสื่อมลง พระจันทร์พระอาทิตย์ก็เลยปรากฏขึ้นมาเพื่อให้แสงสว่างแทน
อ๋อ
ร่างกายที่เคยเป็นทิพย์ก็เริ่มหยาบแล้วก็แข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏความแตกต่างทางผิวพรรณ บางก็งาม บางก็ไม่งาม
ครับ
เกิดเป็นจุดเริ่มต้นของการดูหมิ่นเหยียดหยามกันเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก เกิดความถือตัวเย่อหยิ่งในความงาม แล้วก็ดูแคลนผู้ที่ไม่งามเท่า
จากความเท่าเทียมก็เริ่มมีความแตกต่างแล้วก็ตามมาด้วยกิเลสอย่างมานะ การถือตัว
ถูกต้องค่ะ กิเลสเริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจ พอมนุษย์มัวเมาในผิวพรรณม้วนดินก็หายไป เกิดเป็นกระบีดดิน คล้ายๆเห็ดขึ้นมาแทน
ครับ
มนุษย์ก็กินกระบีดดินกันต่อ พอกระบีดดินหายไป ก็เกิดเครือดิน คล้ายผลไม้ขึ้นมาแทน ร่างกายก็ยิ่งหยาบขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้าย เครือดินหายไป ก็เกิดเป็นข้าวสาลี ที่ออกรวงเอง ไม่มีแกลบไม่มีรำ เกิดขึ้นในที่ที่ไม่ต้องไถต้องหว่าน
อ๋อ
เก็บกินตอนเย็น ตอนเช้าก็งอกใหม่ เก็บกินตอนเช้า ตอนเย็นก็งอกใหม่ ไม่ต้องสะสม
แล้วความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่นำไปสู่การแบ่งงานแบ่งหน้าที่ล่ะครับ มันเกิดขึ้นยังไงต่อจากนี้
พอมาถึงช่วงที่มนุษย์บริโภคข้าวสาลีเป็นอาหาร ร่างกายก็ยิ่งหยาบมากขึ้นไปอีก จนปรากฏเพศหญิงเพศชายอย่างชัดเจน
ครับ
เกิดความพึงพอใจในเพศตรงข้ามนำไปสู่การเสพเมถุนธรรม ซึ่งถูกตำหนิจากคนในยุคนั้นว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะ พวกเขาจึงเริ่มสร้างบ้านเรือนขึ้นมา เพื่อใช้เป็นที่ปกปิดพฤติกรรมทางเพศ
อ๋อ เริ่มสร้างบ้าน
ค่ะ ต่อมาก็มีคนเกียจคร้าน คิดว่าเอ๊ะจะต้องมาเก็บข้าวสาลีทุกเช้าเย็นทำไม เก็บมาทีเดียวเลยดีกว่า ก็เริ่มมีการเก็บกักตุนข้าวสาลี
ครับ
ทำให้ข้าวสาลีที่เคยเกิดขึ้นเองไม่อั้น เริ่มขาดแคลนลง โรงข้าวเริ่มมีแกลบ มีรำ แล้วก็ต้องใช้เวลาปลูกนานขึ้น
พอเกิดการกักตุนและความขาดแคลน
ใช่ค่ะ มนุษย์ก็เลยต้องมาประชุมตกลง แบ่งปันเขตแดน พื้นที่ทำกินกัน กำหนดว่านี่นานะ นี่นาเธอ
พอมีการแบ่งเขตแดน ทรัพย์สินก็คงหนีไม่พ้นปัญหาการละเมิดสิทธิ์กัน
ใช่เลยค่ะ แม้จะแบ่งเขตกันแล้ว ก็ยังมีคนโลภบางคนแอบไปลักขโมยข้าวในนาของคนอื่น
ครับ
พอถูกจับได้ก็เกิดการกล่าวโทษ โต้เถียง พูดเท็จเพื่อเอาตัวรอด แล้วก็เริ่มมีการลงโทษกันเอง เช่น ใช้มือตบ ใช้ก้อนดินขวาง ใช้ท่อนไม้ตี
อืม
พอความขัดแย้งมันรุนแรงขึ้น มนุษย์ก็เลยปรึกษากันว่า เราควรจะเลือกใครสักคนที่มีสติปัญญา มีคุณธรรม มีความสามารถ มาทำหน้าที่ว่ากล่าวติเตียน ลงโทษคนที่ทำผิด แล้วก็จัดสรรปันส่วนข้าวสาลีอย่างยุติธรรม
ครับ
ผู้ที่ได้รับเลือกให้ทำหน้าที่นี้ ก็เลยถูกเรียกว่ากษัตริย์ ซึ่งมีความหมายแฝงว่าผู้เป็นใหญ่เหนือพื้นที่นา เขตตานังปติ
อ๋อ ที่มาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ นี่จึงเป็นการเกิดขึ้นของวรรณะแรก คือวรรณะกษัตริย์ เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคม
น่าสนใจมากครับ คือกษัตริย์เกิดขึ้นจากความต้องการผู้นำ ผู้รักษากฎระเบียบ ไม่ใช่จากพระพรหม แล้ววรรณะอื่น ๆ ตามมายังไงครับ
หลังจากมีกษัตริย์แล้วนะคะ คนบางกลุ่มก็เห็นว่าการทำบาปอกุศลต่างๆ เช่นการลักขโมย เบียดเบียน พูดเท็จเนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดี ควรกระทำเอ่อควรจะลอยบาปอกุศลเหล่านี้ทิ้งไป
ครับ
พวกเขาจึงปลีกตัวออกจากสังคม ไปสร้างกระท่อมอยู่ในป่า บำเพ็ญฌาน เพ่งพิจารณาธรรม คนเหล่านี้ก็เลยถูกเรียกว่าพราหมณ์ ซึ่งมีความหมายหนึ่งว่าผู้ลอยบาป
อ๋อ พราหมณ์คือผู้ลอยบาป
ใช่ค่ะ แต่ก็มีพราหมณ์บางพวกที่บำเพ็ญฌานไม่สำเร็จ หรือไม่ชอบอยู่ในป่า ก็กลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน แต่งคัมภีร์ท่องมนต์หรือสอนคนอื่น ก็ถูกเรียกรวมๆว่าพราหมณ์เหมือนกัน ส่วนกลุ่มคนที่ยังยึดมั่นในการครองเรือน การสมสู่แล้วก็ประกอบอาชีพต่างๆ เช่นค้าขายเกษตร ก็ถูกเรียกว่าแพศย์
ครับผม
และกลุ่มสุดท้ายที่ประกอบอาชีพที่ต้องใช้แรงงาน หรือบริการคนอื่น เช่น ล่าสัตว์ รับจ้างทำงานต่างๆ ก็ถูกเรียกว่าสูตร
โอ้โห นี่เป็นการอธิบายที่มาของวรรณะที่ต่างจากความเชื่อเดิมแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าวรรณะต่างๆ ไม่ได้เกิดจากบัญชาเทพเจ้า หรือความบริสุทธิ์ทางสายเลือด แต่เป็นผลมาจากพัฒนาการทางสังคม หน้าที่การงาน การเลือกวิถีชีวิตของมนุษย์เอง ตามเหตุปัจจัย
ถูกต้องค่ะ เป็นคำอธิบายกำเนิดวรรณะตามหลักปฏิจจสมุปบาท คือการที่สิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัยสืบเนื่องกันมา
ครับ
แล้วก็ตามหลักกรรม คือการกระทำของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งเป็นการหักล้างและปฏิเสธความเชื่อเรื่องวรรณะศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดของศาสนาพราหมณ์อย่างตรงไปตรงมาเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากนักวิชาการบางท่านด้วยนะคะว่า ภูมิหลังส่วนพระองค์ของพระพุทธเจ้าเอง ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้พระองค์มีทัศนะต่อต้านระบบวรรณะแบบพราหมณ์ด้วย
อย่างไรหรือครับ
มีหลักฐานข้อสันนิษฐานบางส่วนชี้ว่าศากยวงศ์ซึ่งเป็นวงศ์ตระกูลของพระพุทธเจ้านะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสหลักของวัฒนธรรมพระเวท
อ๋อ
ไม่ได้นับถือศาสนาพราหมณ์เป็นใหญ่ ไม่ได้ยอมรับระบบวรรณะแบบที่พราหมณ์บัญญัติ แล้วบางทฤษฎีถึงกับบอกว่าอาจจะมีเชื้อสายมองโกลอยปะปนอยู่ด้วยซ้ำ
โห
มีเรื่องเล่าในคัมภีร์ที่อัมพทพราหมณ์เคยกล่าวดูหมิ่นพวกศากยะ ว่าเป็นพวกดุร้าย หยาบคาย ไม่ให้ความเคารพพราหมณ์ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรม ความเชื่อพื้นฐาน
ครับ
การที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องคุณค่าของการกระทำความประพฤติมากกว่าชาติกำเนิด ก็เลยอาจจะสอดคล้องกับพื้นฐานทางวัฒนธรรมของพระองค์ ที่ไม่ได้ยึดติดกับระบบวรรณะแบบพราหมณ์มาแต่เดิมก็ได้ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ช่วยให้เข้าใจบริบทได้กว้างขึ้น ทีนี้ขอกลับมาที่หัวใจหลักของอัสสลายนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นการโต้แย้งด้วยเหตุผล แล้วก็การให้กำเนิดวรรณะในมุมมองใหม่แล้ว อยากจะให้ช่วยสรุปอีกทีครับว่า แล้วแก่นแท้หรือหลักปรัชญาสำคัญที่พระสูตรนี้ต้องการจะสื่อกับเราคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดของอัสสลายนสูตรนะคะ คิดว่าอยู่ที่การยืนยันหลักการความเสมอภาคของมนุษย์ในมิติทางธรรมค่ะ
ความเสมอภาคของมนุษย์ในมิติทางธรรม
ใช่ค่ะ พระสูตรนี้กำลังประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าคนคนนั้นจะเกิดมาในวรรณะไหน ชาติตระกูลแบบไหน สูงส่งต่ำต้อยยากดีมีจนยังไงก็ตาม
ครับ
ทุกคนล้วนมีศักยภาพพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน นั่นคือความสามารถในการพัฒนาตนเอง ฝึกฝนคุณธรรม คือศีล สมาธิปัญญาเนี่ยนะคะ
ครับผม
และท้ายที่สุดคือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตในทางพุทธศาสนา คือพระนิพพานได้เหมือนกันหมด
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์จึงไม่ได้วัดกันที่ชาติกำเนิด สายเลือด หรือสถานะทางสังคมที่เป็นแค่สิ่งสมมุติที่ภายนอก
ครับ
แต่วัดกันที่ความประพฤติและการกระทำหรือกรรมในปัจจุบันของคนคนนั้นต่างหาก
เป็นการปลดปล่อยมนุษย์ออกจากพันธนาการของชาติกำเนิดจริง ๆ นะครับ แล้วก็มอบความหวัง มอบศักดิ์ศรีให้กับทุกคน ว่าชีวิตเรากำหนดได้ด้วยการกระทำของเราเองคำถามที่อาจจะตามมาสำหรับบางคนก็คือ ถ้าเราเป็นชาวพุทธ แต่ไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยศึกษาเรื่องในอัสสลายนสูตรนี้เลย จะถือว่าเป็นปัญหาหรือทำให้ความเป็นชาวพุทธเราบกพร่องไปไหมครับ
อืม การไม่รู้จักชื่อพระสูตรใดสูตรหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะอัสสลายนสูตรหรือสูตรอื่นๆ ก็คงไม่ถึงกับทำให้ความเป็นชาวพุทธหายไปหรอกค่ะ
ครับ
เพราะหลักธรรมสำคัญเรื่องกรรม เรื่องความเสมอภาค การไม่ยึดติดถือมั่น มันก็ปรากฏอยู่ในคำสอนในพระสูตรอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย
ครับผม
แต่การได้ศึกษาทำความเข้าใจเนื้อหาเหตุผลในอัสสลายนสูตรโดยตรงเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ
ประโยชน์อย่างไรครับ
เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนถึงการประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านั้น ในบริบทสังคมที่มันท้าทายมากๆ
อ๋อ
ทำให้เราเข้าใจแก่นแท้ของพุทธศาสนา ในเรื่องกรรม ความเท่าเทียม ศักยภาพของมนุษย์ การปฏิเสธสิ่งสมมุติทางสังคม แล้วก็การมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองและคนอื่นได้ลึกซึ้งหนักแน่นยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วถ้าเราเข้าใจหลักการเหล่านี้อย่างลึกซึ้งแล้ว มันจะส่งผลต่อชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างครับ จะช่วยลดความทุกข์ใจที่อาจจะเกิดจากการเปรียบเทียบ หรือการยึดติดในสถานะทางสังคมได้จริงไหมครับ
หากเราลองเชื่อมโยงหลักการนี้กับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันดูนะคะ การเข้าใจแล้วก็น้อมนำเอาทัศนะจากอัสสลายนสูตรมาปรับใช้เนี่ย สามารถช่วยลดความทุกข์ที่เกิดจากกลไกทางสังคมและจิตใจได้หลายอย่างเลยค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความทุกข์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะ ชาติตระกูล หน้าที่การงาน รูปลักษณ์ภายนอก
ครับ
ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในสถานะทางสังคมที่ตัวเองมี หรือที่อยากจะมี
อืม
คำสอนนี้ช่วยบรรเทาความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ในคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเกิดมาด้อยกว่าคนอื่น
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันก็ช่วยลดทิฏฐิมานะ ความหยิ่งผยองถือตัว ในคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นด้วย
อ๋อ ทั้งสองด้านเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันชี้ให้เรากลับมามองที่คุณค่าที่แท้จริง ซึ่งก็คือการกระทำในปัจจุบัน และคุณภาพของจิตใจหรือคุณธรรมภายใน มากกว่าจะไปให้ความสำคัญกับเปลือกนอก หรือสิ่งที่สังคมภายนอกตีค่าให้
เหมือนเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัส ให้เราหันมาใส่ใจกับสิ่งที่เราควบคุม และพัฒนาได้จริง ๆ คือการกระทำความดีงามในใจเราเอง แทนที่จะไปกังวลหรือเป็นทุกข์กับสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ หรือเป็นแค่สิ่งสมมติภายนอก
ถูกต้องค่ะ มันคือการกลับมาสู่พื้นฐานความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าสากล นั่นคือการทำความดี ละเว้นความชั่ว แล้วก็การฝึกฝนพัฒนาจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขภายนอกเป็นยังไงก็ตาม
สรุปได้ว่าอัสสลายนสูตร รวมถึงคำสอนที่เกี่ยวเนื่องกันในอคัญญสูตรนั้น ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องราวในอดีตนะครับ แต่เป็นหลักการสำคัญที่เราควรศึกษา แล้วก็นำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักพุทธธรรม
ค่ะทำให้เราตระหนักถึงศักดิ์ศรี คุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ได้ชัดเจนขึ้น อาจจะพูดได้ว่าพุทธศาสนาได้มอบแสงสว่าง และความหวังให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ผ่านการเน้นย้ำเรื่องกรรม และความเพียรพยายามของแต่ละคน
ใช่ครับ เป็นการตอกย้ำอย่างหนักแน่นเลยว่า เส้นทางสู่ความดับทุกข์ ความหลุดพ้นเนี่ย เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่มีความตั้งใจจริง ไม่ว่าจะมีพื้นเพเดิมเป็นอย่างไร
ค่ะ และจากจุดนี้เองนะคะ ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้ขบคิดต่อไปได้อีก
คำถามอะไรครับ
คือ แม้ว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ระบบวรรณะแบบอินเดียโบราณที่แบ่งแยกชัดเจน อาจจะเลือนหายไปในหลายสังคมแล้วก็ตาม
ครับ
แต่หลักการที่ว่าด้วยการไม่ตัดสินคนจากเปลือกนอก ไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิด ฐานะ การศึกษา หน้าตา หรือพื้นเพทางสังคมต่างๆ เนี่ย
ครับ
มันยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายความคิดความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมของเราในชีวิตประจำวันอยู่หรือเปล่าคะ
อืม น่าคิดมากครับ
แล้วเราจะนำคำสอนเรื่องความเสมอภาคทางธรรมนี้ มาปรับใช้กับการมองโลก แล้วก็การปฏิบัติต่อผู้อื่นในสังคมที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้เรากลับไปสำรวจใจตัวเองจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ขอนำพุทธพจน์ภาษาบาลีสั้น ๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมาฝากไว้เป็นเครื่องเตือนใจกันนะครับ
ได้เลยค่ะ กัมมุนาวัตตีโลโก
ซึ่งมีความหมายว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ